สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้จะพามาดูเทคนิคนะครับ การสังเกตว่าเราให้ปุ๋ยเมล่อนเกินหรือว่าขาดนะครับ โดยการสังเกตใบนะครับอ่ะนะครับ ในการให้ปุ๋ยเมล่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ย เอ บี นะครับ แล้วก็มีเครื่องวัด อี ซี meter เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะวัดปริมาณปุ๋ยได้นะครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าเมล่อนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันตอบสนองปุ๋ยไม่เหมือนกัน หรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การตอบสนองปุ๋ยเนี่ย ได้ไม่มีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตนะครับลักษณะใบด้วยนะครับ ประกอบกับการให้ปุ๋ยเพื่อที่จะได้เพิ่มหรือลดนะครับ ให้เข้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ และเหมาะสมกับสายพันธุ์ที่เราปลูกนะครับอ่ะนะครับ วันนี้พามาดูเมล่อนของผมนะครับ นี่คือเมล่อนใบปกตินะครับ ก็ลักษณะใบก็จะ เขียวเข้มดีนะครับ แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีแมลงรบกวนนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะสังเกตยังไงว่าปุ๋ยมัน น้อยไปนะครับ ลักษณะของปุ๋ยนะครับที่จะให้เมล่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้น้อยไปเนี่ยนะครับ ใบเมล่อนเนี่ยนะครับจะไม่โตนะครับ จะมีลักษณะเหลืองๆซีดๆนะครับ ใบเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือใบเมล่อนที่ได้ธาตุอาหารได้ปุ๋ยเต็มที่ สังเกตได้จะมีเส้นใบนะครับ จะมีสีเขียวเข้มอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการสะสมอาหารเต็มที่ แต่ถ้าผิดจากเนี้ยนะครับ เหลืองๆอ่อนๆหรือใบเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะได้ปุ๋ยที่ไม่สมบูรณ์นะครับอ่านั่นคือวิธีการสังเกตง่ายๆ ถ้าให้ปุ๋ยน้อยเกินไปนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสังเกตนะครับ ว่าเราให้ปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ยลักษณะใบจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ย เอ บี นะครับ เข้มข้นมากจนเกินไปเนี่ยนะครับ เมล่อนเขาก็จะ ผลักส่วนที่เกินออกมาทางใบนะครับ โดยการคายออกมานะครับ เช้าๆเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้าวันไหนอากาศชื้นๆเนี่ย จะมีหยดน้ำเกาะอยู่ตามขอบใบเนี่ยนะครับ ปุ๋ยพวกนี้ครับก็จะถูกผลักออกมาด้วยนะครับ แล้วไปกองที่ริมใบนะครับ ถ้า ใบนะครับ ขอบใบเนี่ยมีอาการไหม้นะครับ ไหม้เหลือง นั่นแสดงว่าปุ๋ยที่เราให้เนี่ยเกินนะครับ ไหม้ไหม้เป็นขอบเลยนะครับ ไหม้นะฮะ อ่าเป็นขอบที่ใบนะครับ นั่นคืออาการของปุ๋ยเกินครับ นี่คือเทคนิคการสังเกต ลักษณะการให้ปุ๋ยที่ น้อยเกินไปหรือมากเกินไปแบบง่ายๆนะครับ ส่วนจะให้ชัดเจนนะครับ หรือให้แน่นอนเนี่ยเราต้องดูสภาพอากาศแล้วก็ดูปริมาณนะครับ ปุ๋ยและคู่มือการให้ปุ๋ยควบคู่ไปด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ